สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะสอนระบบการทำ Membership นะครับซึ่งจะต่อยอดจากการทำระบบ Point หรือว่าระบบสะสมคะแนนนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้กดเข้ามาที่ตรง Point and Membership ครับจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะมีคำว่า Membership Tier หรือว่าเป็นระดับสมาชิกกดเข้าไปเลยครับ Add Membership Tier จากนั้นนะครับให้เราตั้งชื่อ Membership ก่อนยกตัวอย่างเช่นผมมาตั้งชื่อว่าเป็น ระดับ VIP นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ระบบ Membership นะครับมันจะมีลักษณะที่พิเศษก็คือว่าคุณสามารถจะกำหนดได้ว่าให้ระบบให้ระดับนี้เนี่ย ได้กี่แต้มจากการสั่งซื้อหรือว่าใช้คะแนนกี่คะแนนในการแลกซื้อสินค้าซึ่งโดยปกตินะครับคนทั่วไปก็อาจจะให้ระดับพิเศษหรือ VIP เนี่ยใช้แต้มน้อยกว่าคนอื่นในการแลกซื้อสินค้าเพราะเนื่องจากเป็นระดับพิเศษอาจจะเป็นลูกค้าที่สั่งซื้อบ่อยหรือว่ามีอัตราการซื้อสูงนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่แล้วแต่ร้านค้าว่าอยากจะจัดการ ตัวระดับ Membership ยังไงบ้างอย่างสมมติผมขออนุญาตทำเป็นแบบ VIP นะครับแล้วเราสามารถตั้งได้ว่าเราจะให้ระดับสมาชิกเนี่ยคงอยู่ตลอดไปหรือว่ามีกำหนดระยะเวลาครับเช่นอาจจะหมดอายุภายใน3เดือน1ปีหรือว่า6เดือนผมขออนุญาตทำเป็น lifetime ตลอดชีวิตนะครับจากนั้นเนี่ยเขาจะมีการ์ดครับซึ่งมันจะโชว์ของลูกค้าเฉยๆแล้วก็ใส่โลโก้ไปยกตัวอย่างเช่นผมใส่โลโก้ของ EasyStore นะครับแล้วก็ผมเปลี่ยน background เป็นสีขาวให้มันดูง่ายนะครับแล้วตรงนี้ผมเปลี่ยนฟอนต์เป็นสีดำจริงๆจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ครับอันนี้ผมทำอย่างนี้เฉยๆ นะครับจากนั้นเนี่ย Upgrade Collection นะครับก็คือว่า Cumulative Spend ลูกค้าจะต้องสั่งซื้อกี่บาทถึงจะเป็นระดับนี้ได้หมายถึงว่าเป็นยอดสะสมนะครับ โดยอย่างเช่นผมจะขอว่ายอดสะสมต้องมาก10,000 บาท กรณีที่ลูกค้าสั่งซื้อมียอดสะสมครบ 10,000 บาทลูกค้าจะถูกอัปเกรดเป็นระดับนี้โดยอัตโนมัตินะครับเราสามารถกำหนดได้หรือจะกำหนดเป็น Single Order Spend ก็ได้ก็คือว่าต้องยอดการสั่งซื้อเดียวเท่าไหร่ได้เหมือนกันครับแต่นี้ผมขออนุญาตทำเป็นสะสมก็คือว่ามียอดใช้จ่ายสะสมรวมกันไม่ว่าจะครั้งละกี่บาทก็ตามแต่รวมกันเกิน 10,000 ขึ้นไปจะขึ้นเป็น VIP ทันที ส่วนตรงนี้เป็น perk ก็คือ Membership ครับยกตัวอย่างเช่นว่าผมบอกว่า Point เนี่ยถ้าคนปกติอาจจะ1ขั้นใช้จ่าย1บาทได้1คะแนนใช่ไหมครับผมอาจจะขอ1บาทผมให้100คะแนนเลยก็คือเป็นระบบพิเศษ นะครับแล้วก็ในการที่ลูกค้าจะแลกแต้มแลกคะแนนเนี่ยลูกค้าใช้เท่าไหร่นะครับสมมติผมขออนุญาตว่าใช้5ใช้200คะแนน นะครับ ได้1บาท สังเกตว่ามัน 50% เลยนะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์มันจะมากกว่าแน่นอนมันควรจะต้องมากกว่าสมาชิกทั่วไปทั้งนี้อยู่ที่ร้านค้าตั้งค่าครับอันนี้ผมตั้งค่าเพื่อสมมติให้เห็นว่าถ้าเราใช้จ่าย1บาทลูกค้าได้100คะแนนเลยแล้วเอา200บาทมาแลกได้1คะแนนก็จะได้ reward 50% นะครับสามารถจะกำหนด expiration ได้หรือว่าหมดอายุได้ครับเช่นคะแนนหมดอายุภายใน3เดือน1ปีต่างๆเป็นต้น จากนั้นพอเสร็จแล้วให้กดบันทึกครับ พอบันทึกเสร็จแล้วครับก็จะมี tier แล้วครับเป็น VIP อันนี้ผมก็เป็นระบบ Membership หรือว่า tier สำหรับร้านค้าออนไลน์ครับ